สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 50 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 084-9158065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะแบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋าพบเจอกันที่5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ เรามาดูหมายเลขที่1นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะพี่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำพร้อมเลี่ยมค่ะเป็นเหรียญกะไหล่ทองค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญสวยๆพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ องค์นี้หมายเลขที่1ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะพี่จ๋าปี 2500 ค่ะ สวยค่ะพี่จ๋าสภาพเก่าสวยนะคะพี่พร้อมเลี่ยม300 บาทหมายเลขที่1ค่ะ หมายเลขที่2เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเจิมนะคะพี่หลวงพ่อเจิมวัดหอยรากนะคะพี่จ๋า ปิดตาหลวงพ่อเจิมค่ะ หลวงพ่อเจิมด้านหลังนี่ค่ะพี่มีอักขระลายยันต์นะคะ หมายเลขที่2นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆ FC ที่300 บาทค่ะ หมายเลขที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่จ๋าพ่อเดิมหูเชื่อมนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเดิม2482ค่ะพี่ เก่าๆสภาพใช้นะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่3ค่ะ หมายเลขที่4เป็นพระกิ่งครองตะเคียนค่ะ พระกริ่งนะคะพี่จ๋าเป็นกิ่งคลองตะเคียนค่ะ มีอักขระลายยันต์รอบองค์แบบนี้นะคะพี่300 บาทนะคะพี่จ๋ากริ่งคลองตะเคียน300 บาทหมายเลขที่4ค่ะหมายเลขที่5เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่านะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมหมายเลข5 300 บาทค่ะ หมายเลขที่6เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมค่ะ ต่อโค้ดนะคะพี่จ๋าเจริญพรบนหลวงปู่ทิมหมายเลข6ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขที่6นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หมายเลข6 300 บาทนะคะพี่ปู่ทิมเจริญพรบนค่ะ หมายเลขที่7เป็นขุนแผนพายคู่หลวงปู่ทิมค่ะพี่ อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ เป็นขุนแผนพายคู่นะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมอันนี้เขามัดไว้แบบนี้เลยค่ะพี่ เลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข7ค่ะ หมายเลขที่8เป็นพระเปิมค่ะพี่ พระเปิมหมายเลข8ค่ะ300 บาทหมายเลข8ค่ะ หมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่จ๋าพระเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงนะคะพี่ หมายเลขที่9ค่ะ300 บาทค่ะ หมายเลข10เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ พ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงหมายเลข10ค่ะ ด้านบนมีร่องรอยการอุดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลขที่10ค่ะ11นะคะพี่จ๋าเป็นพระผงใบโพพระอาจารย์ลีค่ะพี่เก่าๆนะคะ เป็นใบโพพระอาจารย์ลีนะคะพี่ ได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋า 300 บาทหมายเลข11ค่ะ12เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะพี่เหรียญหล่อนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงปู่ไข่ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ เก่าๆค่ะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่หลังจานนะคะพี่จ๋า ปู่ไข่นะคะพี่หมายเลขที่12ค่ะ300 บาทค่ะ13เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ หลวงพ่อเกษมลำปางนะคะพี่ ปี 2517 ค่ะ300 บาทนะคะพี่14เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะจะมาในกล่องค่ะพี่ นี่ค่ะแม่บ้านได้มาเป็นกล่องแบบนี้นะคะพี่ พระของขวัญวัดปากน้ำค่ะ ด้านหลังยันนะคะพี่จ๋าเขียนว่า ทอดกฐิน12 พฤษภา 33อะไรสักอย่างนี่นะคะพี่ นี่นะคะแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋า มีรอยเขียนนะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า ของขวัญวัดปากน้ำค่ะแบ่งปันอยู่300 บาทมาในกล่องเล็กๆด้านหลังเป็นยันแล้วก็มีรอยเอาดินสอเขียนนะคะอ่ะหมายเลข15ค่ะพี่จ๋า15เป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรนะคะพี่ สมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ หลวงพ่อแพรนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่15นะคะพี่300 บาทค่ะ16เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะพี่ หลวงพ่อคล้ายนะคะพี่จ๋าพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันหมายเลข16ค่ะ ปี 2503ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋า17เป็นพระถ้ำเสือค่ะถ้ำเสือเก่าๆหน้าตาชัดสวยนะคะพี่ ถ้ำเสือเล็กนะคะพี่ หมายเลข17 300 บาทค่ะ18เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าปี15นะคะพี่ จอบหลวงพ่อเงินปี15ค่ะพี่ หมายเลข18ค่ะ หมายเลข19นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อจาดค่ะพี่พ่อจาดสภาพใช้เลยนะคะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมสภาพใช้หลวงพ่อจาดค่ะ แบ่งปันที่300 บาทหมายเลข19ค่ะ20เป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ หมายเลข20ค่ะ ขุนแผนวัดบ้านกลาง300 บาทหมายเลข20นะคะพี่21เป็นพระชัยหลังช้างนะคะ เหรียญพระชัยหลังช้างหมายเลข21ค่ะ แบ่งปันที่300 บาทหมายเลข21ค่ะ22เป็นขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งค่ะ ขุนแผนเนื้อดินนะคะพี่จ๋าขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่300 บาทหมายเลขที่22ค่ะ23เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ว2459นะคะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะ หมายเลข24ค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะคะพี่ พระอาจารย์ชอบค่ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ300 บาทหมายเลข24ค่ะ25เป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาหลังแบบหมายเลข25ค่ะ เก่าสวยหมายเลข25ค่ะ26นะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่มีรอยจานนะคะพี่จ๋า ปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่มีรอยจานหมายเลข26ค่ะ มีรอยจานหน้าหลังเลยนะคะพี่เก่าๆค่ะ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋ามีรอยจานหน้าหลังค่ะพี่ใต้ฐานก็มีจานนะคะแบ่งปันพี่ FC อยู่300 บาทหมายเลข26ค่ะ27เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะคะพี่ หมายเลข27 300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ28นะคะพี่จ๋าเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะคะพี่ พระขุนแผนไข่ผ่าซีกค่ะ เก่านะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่300 บาทหมายเลข28ค่ะ29เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข29ค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่หมายเลข30นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าพิมพ์สองหน้าค่ะ หมายเลขที่31ค่ะพี่จ๋า พระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่เนื้อเก่ามันๆแบบนี้เลยค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลข31ค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่หมายเลข32เป็นวัดเกตนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะ300บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข32ค่ะ33เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่ องค์นี้เป็นหมายเลขที่33นะคะพี่จ๋าเก่าๆด้านขอบข้างมาแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยปูไต่ค่ะพี่แม่บ้านสอบถามเข้ามาว่ารอยแบบนี้เขาเรียกว่ารอยปูไต่นะคะอ่ะ300บาทนะคะพี่หมายเลข33ค่ะ34ค่ะพี่จ๋า34ค่ะพี่นี่ค่ะ เก่าๆนะคะพี่องค์นี้เป็นหมายเลข34ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะ หมายเลขที่34 300บาทค่ะพี่35นะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะ หมายเลขที่35นะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าค่ะ แบ่งปันที่300บาทค่ะพี่ 36นะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยเลยค่ะพี่องค์นี้ค่ะ พระสมเด็จนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่36ค่ะ อ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่จ๋าแคปหน้าจอเป็นแคปมาได้เลยนะคะพี่องค์นี้เป็นหมายเลขที่36 300 บาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 50 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า